ได้เวลาให้เขารังแกใจ
หนูยอมแพ้แล้วค่ะคุณแม่ ชาวีกับนันนั่นมันมีอะไรกันหนูได้ยินเต็มสองหู เราเสียชาวีไปแล้วค่ะคุณแม่ ไม่นะทีดีไม่นะลูกลูกอย่าเพิ่งยอมแพ้นะเพราะถ้าเรายอมแพ้ก็เท่ากับว่านางอารยา มันจะได้มาเป็นเมียจริงๆของตาชาวีแม่คนหนึ่งละที่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
จริงด้วยค่ะคุณแม่ชลลี่ว่านะคะ พวกเราอ่ะมีกันตั้งหลายหัว จะกลัวอะไรกับนางอารยาแค่ตัวคนเดียว เดี๋ยวพวกเราอ่ะมาช่วยกันคิดแผนร้ายใหม่ก็จบค่ะ
จริงด้วยค่ะคุณหนู นางอารยานะคะ วันๆมันก็เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขยันขันแข็ง จะมาสู้อะไรกับคุณคุณทั้งสามที่วันๆไม่ทำอะไรเลย นอกจากคิดแต่แผนชั่วๆอย่างเดียว งานเนี้ยชนะเห็นเห็น